สวัสดีค่ะเช้าวันเสาร์นะคะ Saturday Hello everybody วันนี้นะคะมามีได้มีโอกาสที่ดีนะคะ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวนะคะ ที่มามีใช้เองมากับตัวถึง 2 ปี และใช้ดีมากๆ เป็นการปฏิบัติผิวที่ดีมากๆเลยมามีก็เป็นคนค่อนข้างที่จะแต่งหน้าบ่อยมาก แต่ไม่ได้ ลงเครื่องสำอางเยอะจนเกินไปนะคะ แบบ soft ๆเบาๆนะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้นี่ค่ะ น้องชื่อถุงมือเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอาง KTCARE นะคะ น้องนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ น้องใช้ดีจริงๆ แล้วก็น้องใช้ แค่น้ำเปล่าเท่านั้นเนาะ ชุบกับน้ำเปล่าเนาะ น้องก็สามารถขจัดคราบสิ่งสกปรกบนใบหน้าได้อย่างดีเลยเชียวเลยแหละ และน้องผลิตมาจากอะไรเอ่ย น้องผลิตมาจากไมโครไฟเบอร์นะคะ เป็นเส้นใยไหมที่ถักทอชนิดพิเศษนะคะ น้องมีอานุภาพขนาดเล็กมาก ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราก็จะมองไม่เห็นนะคะ น้องสามารถยืดหยุ่นได้ถึง 360 องศานะคะ น้องมีรูระบายอากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วน้องไม่สะสมแบคทีเรียเลยนะคะ
เราใช้ศูนย์
แล้วเวลาซักตากในที่ร่มนะไม่มีกลิ่นอับชื้นเลยนะคะ
และทำได้ไฟ ทำได้แล้วก็ทำอะไร
และวันนี้หม่ามีมี
ถ้าทำไมไทยเหยียดกันนี้
คำแนะนำที่ดีนะคะแล้วก็วิธีในการสาธิตในการใช้ที่ถูกต้องนะคะ
แค่ทำไม ที่ทำไมไทย
Let's go นำตัว product ก่อนนะคะอันนี้จะเป็น
ดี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 
small size คือไซส์เล็กนะคะก็จะเหมือนกันไซส์เล็ก
โอ้ โกโด
แต่แตกต่างกันที่เนื้อของ
โด โด ดีดีโก
ตัวเนื้อผ้านะคะ อันนี้จะเป็น original เลยนะคะ เนี่ยค่ะ original เนาะ นี่ก็น้องสามารถยืดหยุ่นได้ถึง 360 องศานะคะ น้องมีรูระบายอากาศที่ดีมากเลยนะคะ นี่น้องนุ่มมาก แล้วก็ถนอมหน้ามากเลยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น limited เลยเนาะ
ดี
มาอยู่ในรูปแบบของ small size นะคะ ย่อลงมาอีกนะคะ พูดง่ายๆเลยนะว่าน้องเล็กกระทัดรัดกว่าเดิมนะแต่ประสิทธิภาพเหมือนกันค่ะ
ดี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 
เพราะผลิตมาจากไมโครไฟเบอร์นะคะน้อง
ดีโก
เส้นใยไหมที่ถักทอชนิดพิเศษนะคะ
ดีดี
อานุภาพของเขานะ จะบอกได้เลยว่า ขจัดคราบสิ่งสกปรกที่ฝังใต้ผิวหนังเนี่ย layer skin เนี่ยได้ดีเลยเชียวเนาะ เราจะไปดูกันเลยไหมล่ะเพราะหมามีไม่ได้โม้หมามีมาสาธิต เพราะหมามีใช้เองจริงๆถึง 2 ปีนะคะ อันนี้หมามีเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วเนาะหมามีก็อยากให้สาวๆเนาะที่ใช้เครื่องสำอางทุกวันอ่ะได้มีการถูกการปฏิบัติผิวที่ถูกต้องนะคะ เนาะแล้วก็นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆ โอเค let's go ไปเลย
Let's go.
โอเคหมามีจะชุบน้ำแล้วนะ
น้ำ
ชุบน้ำนะคะ ชุบพอหมาดๆนะคะ หรือเราชุบให้ทั่ว แล้วเราก็บีบออกนะคะ บีบน้ำออกนะ นี่อย่างนี้เลย ไม่ต้องชุ่มฉ่ำนะคะ นี่ดูเนื้อผ้าของน้องเลยค่ะรูระบายอากาศ
น้ำกัดเหรอ
มามีจะมาสาธิตดูแล้วนะ อันนี้จะเป็นตัว small size นะคะ ดูนะคะ
ดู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 
นี่เลยมัสคาร่า อู้ oh my god นี่ข้างนี้นะ เป็น small size นะคะ เป็นตัว original นะคะ มาดูลิปสติกนะ ข้างนี้นะ Oh my god ต่อไปนะจะเป็นการซักทำความสะอาดใช่ไหมเดี๋ยวก่อนที่จะซักทำความสะอาดมามีมาเทียบให้ดูเลยนี่คือคราบจริงนะคะที่มันไม่ cleansing เนาะเนี่ย เบาๆ เป็น แค่น้ำเท่านั้นนะชุบแค่น้ำจริงๆบนผืนผ้าจะไม่มี chemical ใดๆต่างๆเลยนะคะ นี่เฮ้ย มันมีโคตรหลงรักเลยบอกตรงซักนะคะว่าซักอย่างไรทำความสะอาดอย่างไรนะคะโอเคมามี่ขอเป็นตัว limited แล้วกันเนาะโอเค มามี่ก็ จะทำความสะอาดโดยการที่ ใช้ เจลหรือ ยาสระผมของเด็กเป็นสูตรออร์แกนิกนะคะในการ cleansing นะคะ หยอดลงไปเลยนิดเดียว นี่ค่ะนี่นะนี่คือคราบนะ1
เฮ้ย
หยด2 หยดก็ได้นะโอเค
ได้ ได้
นี่นะคะ แล้วก็ขยี้ขยี้อย่างนี้
ว้าว
เบาๆนะคะแล้วคราบน้องก็จะออกนะคะ เนี่ยเบาๆเนี่ยแม่เริ่มจางลงแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ โอเค มาค่ะ เราใช้จริงเนาะเราก็อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะ โอเคนี่ซักให้ดูกันเลยเนาะ นี่ค่ะ คราบน้องก็จะเริ่มจางลงจางลงเนาะใช้แค่ เจลหรือสบู่ของเด็กสูตรเด็กนะคะสูตรออร์แกนิกนะคะจะช่วยเป็นการถนอม ตัวเส้นใยไหมด้วยนะคะไม่ทำลายเส้นใยไหมนะคะวันนี้หม่ามีก็ขอฝากเทปนี้ไปด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้หม่ามีด้วยนะคะบ๊ายบาย